เรามั่นใจและพรรคเพื่อไทยก็มั่นใจว่าจะดัน ให้ถึงที่สุดกับพิธา พรรคก้าวไกลให้จัดตั้งรัฐบาล ให้ได้ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความขับเคลื่อน อย่างสุดกำลัง มึงเห็นไหม ด้อนส้มว่าเพื่อไทย เขา ร่วมแรงร่วมใจกันขนาดไหนที่เขาโหวตให้พิธา พรรคก้าวไกล นี่ เพื่อไทย ไม่เคยทิ้ง ก้าวไกล และเพื่อไทย ไม่เคย คิดทรยศต่อเพื่อน แล้วถ้าพิธาไม่สามารถไปได้จริงๆช่วยจนสุดกำลังแล้ว เพื่อไทยก็ต้องจัดตั้งรัฐบาล ตามหลักของกฎหมายตามหลักของบ้านเมืองของกฎกติกา ที่ตั้งไว้ว่าเป็นคะแนน เสียง ระดับสองที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาล ไม่ใช่ว่าเพื่อไทย จะแข่ง จัดตั้งรัฐบาลแต่มันเป็นกลไกที่ต้องจัด เพราะหลักสำคัญที่ก้าวไกล พิธาไม่สามารถไปได้ เพราะต้นตอมันอยู่ที่สว ที่เหล่าเผด็จการมึงมั่นใจเหรอ ว่าลุงตู่ ออกจากการเมืองจริงๆมึงยังไม่ทันรู้ทัน ได้แต่โวกวากโวยวาย ได้แต่ใช้กำลังด้อนส้ม ผมเนี่ยฝั่งเดียวกัน เราประชาธิปไตยด้วยกันและเรายึดถือเป็นฝ่ายกลาง ที่รัก และอยากให้ด้อนส้มเข้าใจ เพราะเราคือฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันและให้รู้ชัดเจน ฟังชัดๆเลยนะด้อนส้มนะแล้วฝากคลิปนี้ช่วยกันแชร์ เข้ามาช่วยกันแชร์กันหน่อยแล้วฟังให้จบคลิป ว่าถ้าพิธาอยากจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ พิธาต้องเลิก112พิธาต้องออกมาประกาศว่า จะไม่แก้ไข กฎหมาย112และจะไม่แตะ112อีก แต่พิธาจะขอ จัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและมุ่งเศรษฐกิจ และความกินอยู่ความเป็นอยู่ของประชาชนส่วนมากของประเทศ นี่พิธาต้องออกมาประกาศ แล้วเรามาดูกันว่า พรรคภูมิใจไทยและพวกสวสวะ จะตบัดสัตว์ไหม เพราะว่า ภูมิใจไทยมันประกาศว่า ถ้าพิธาไม่แตะ112ไม่ยุ่ง112ก็จะโหวตให้ทั้งหมด แล้วจะไม่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วย แต่จะโหวตให้ และสวก็บอกว่า จะโหวตให้ แล้วมาดูซิว่ามันจะตบัดสัตว์ไหม แต่อยู่ที่พิธาว่าพิธาจะยกเลิก112ได้หรือเปล่าที่จะไม่ยุ่ง112ไอเราก็มองเห็นว่า กฎหมาย112มันไม่ได้มีความสำคัญที่จะต้องแก้ไข ในตอนนี้ และไม่มีความสำคัญไม่ได้มีความเดือดร้อนของประชาชนส่วนมาก ประชาชนที่เดือดร้อนมากที่สุด คือการเป็นอยู่ การกินอยู่ และเศรษฐกิจ ถ้าพิธาออกมาประกาศ ว่าจะไม่ยุ่ง112แล้วดูสิ ว่าภูมิใจไทยแต่ละคนเนี่ย มันจะตบัดสัตว์ไหม ในสิ่งที่มันพูดไว้แล้วมันจะอ้างอะไรอีกไปข้างๆกับครู แต่กูว่ามันก็อ้างเหมือนเดิม เพราะไอ้พรรคไอ้คนที่จะรอเสียบเป็นรัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อไทย แต่มันเป็นพวกภูมิใจไทยและประชารัฐ และคนที่แน่ๆที่ตอนเนี้ย วงในเขาบอกมาแล้ว ลุงตู่ ไม่ได้ออกจริงๆนะโว้ย <laughs> แต่ที่ออกจากพรรค และประกาศตัวเพราะมันเป็นกลโกงที่จะใช้วิธีอ้างว่า ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแล้ว ออกจากการเมืองแล้วแต่จะไปรอเสียบเป็น นายกคนกลาง เพราะมันมีสั่งสวไว้ว่าจะไม่ให้สวโหวต จนฝ่า จะถึงที่สุดแล้ว ลุงตู่จะกลับเข้ามา เป็นนายกสำรอง <laughs> นี่แหละวงในเขาบอกมาแล้วแล้วตั้งไว้2 คน ถ้าลุงตู่ไม่ขึ้นมาก็จะมีคนแต่ก็เป็นคนของเผด็จการเหมือนกันเช่นกัน <laughs> เป็นไงความเลวความโกงผมถึงมั่นใจว่ายังไงพิธาก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ขั้นที่2เพื่อไทยเกียมเฮได้ แต่ผมมั่นใจว่า ถ้าเพื่อไทย เขา สามารถที่จะไม่แตะ112เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและกระทบถึงความ มั่นคงความสุขของประชาชน ส่วนหนึ่งที่ประชาชนเขาไม่อยากเห็น กษัตริย์ของเราที่จะไปให้กับต่างชาติตัดสิน หรือ รับไม่ได้ มันมีส่วนหนึ่งซึ่งพรรคเพื่อไทย ถ้าไม่ถูกใส่ร้ายป้ายสี ในพรรคเพื่อไทยมีความจงรักภักดีอย่างชัดเจนตอนนี้ มันขึ้นอยู่ กับพิธาเท่านั้นที่พิธาจะออกมาประกาศ ว่าจะไม่แตะ112หรือเปล่าแต่ถ้าพิธายังยืนยันว่าจะแก้ไข112แล้วจะไม่ยอมถอย พิธาก็ต้องยอม เปิดทางให้เพื่อไทย ที่เป็นเสียงข้างที่สอง เข้าจัดตั้งรัฐบาล ในเสียง ข้างมาก ระดับที่สองเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาเพื่อไทยทั้งคณะ ก็แสดงสปิริต ให้กับก้าวไกลอย่างท่วมท้นอย่างชัดเจน มันก็อยู่ที่ก้าวไกลแล้ว ว่าก้าวไกล จะแสดงสปิริตมอบให้เพื่อไทยหรือเปล่าแล้วเรามาร่วมกัน สำหรับเก่งนัว ไม่ว่าจะเพื่อไทยหรือก้าวไกลก็ฝั่งประชาธิปไตยเช่นกันและนโยบายไม่ว่าก้าวไกลหรือเพื่อไทยมันก็นโยบายคล้ายๆกันแตกต่างกันแค่112ที่เพื่อไทย ก็ไม่ได้ชัดเจนกัน112เพราะว่าเขามีความจงรักภักดีและมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่112มีจุดที่ไม่ควรที่จะแก้ไขไม่ควรที่จะทำ เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่าน แล้วถ้าก้าวไกลคิดจะลงถนน <laughs> อย่าคิดลงถนนไปมั่วซั่วกระลวกกระโหลก เพราะว่ามันไม่ถูกต้องแล้วมันจะเป็นผลพวงให้เหล่าเผด็จการยึดอำนาจ ทหารกลับมายึดอำนาจแล้วสุดท้ายประเทศชาติจะลงต่ำแล้วถ้าต่ำครั้งนี้ มันจะเป็นผลพวงที่เกิดมาจาก ด้อนส้มทั้งหลายที่ออกไปเดินลงถนนถ้าจะลงจริงๆ ไปจัดการสว ที่ไม่โหวตให้พิธาอันเนี้ย เก่งถือว่าถูกต้อง เพราะว่าสวที่มันไม่ฟังเสียงประชาชนที่มันแดกกล้วยมันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมไม่เห็นแก่ลูกหลาน ไม่เอาไม่ยึดถือ ต่อหลักประชาธิปไตยส่วนมากที่เขาเลือกมา อันเนี้ยมันสมควรที่จะโดน แล้วด้านส้มถ้าแน่จริงถ้าเก่งจริงอย่ากัดกันเองอย่ากัดเสื้อแดง อย่าออกมาด่าอย่ามาว่าเสื้อแดงเพราะเสื้อแดงทุ่มเทให้กับก้าวไกลจนมากมาย และทำด้วยกันมาตลอดสู้ด้วยกันมาตลอดแต่ด้อนส้มบางคนออกมาด่าหมอชลน่านออกมาด่างั้นบ้างงี้บ้างไม่ได้เห็นด้วยเลย <laughs> แต่ที่ไม่ว่าก็เพราะว่า เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันและเป็นฝั่งเดียวกันอาจจะคิดผิดไปบ้างแต่ถ้าจะเก่งจริงสวตัวไหน บ้านอยู่ไหน จัดให้เต็มที่หน่อย เข้าให้ถึงบ้านบุกให้ถึงที่ แล้วถล่ม เอาตามความคิดนะไม่ได้ยุยง ไม่ได้ส่งเสริม แต่อะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็อยากให้ดอนส้มเพราะเห็นว่าดอนส้ม เดี๋ยวนี้เก่งกันเหลือเกิน <laughs> เหมือนขามันร้อนตีนมันตีนไฟอยากจะลุยก็อยากจะให้ลุยให้ถูกจุดไม่ใช่ลุยลงถนนให้เขามายึดอำนาจและให้ประเทศชาติล่มจม เข้าใจไหม <laughs> เป็นกำลังใจให้ดอนส้มนะ และพร้อม เล่นสวให้ถูกจุด แน่นอนอย่างนี้แน่นอนกล้าหรือเปล่า <laughs>